สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นเหนือไปกันที่โรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณสิกข์ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดที่ได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองสามหมอก จากภูมิประเทศที่รายล้อมไปด้วยภูเขาสูงสลับซับซ้อน จึงมีอากาศเย็นสบายแล้วก็มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีค่ะ โรงเรียนแม่ลาน้อยดุสิตแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ให้กับนักเรียนในพื้นที่สูงแล้ว ยังเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ได้รับการจัดตั้ง เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้วยค่ะ เพราะอะไรที่นี่ถึงได้รับการจัดตั้ง เราต้องไปฟังจากคุณครูทั้งสองท่านนี้นะคะ คุณครูรุ่งทิวาประดิษฐ์ ครูคศสามและหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ และคุณครูคมสันโนคำ ครูผู้ช่วยและหัวหน้างานโครงการในพระราชดำริ โรงเรียนแม่ลาน้อยดุสิตอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มคำถามแรกกับคุณครูรุ่งทิวาก่อนนะคะ ในโรงเรียนแม่ลาน้อยดุสิตเนี่ยค่ะ ได้เปิดทำการเรียนการสอนมานานหรือยังคะ แล้วตอนนี้โรงเรียนเรามีการสอนถึงชั้นไหนคะเนี่ยคุณครู
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะ
อืม
นี้เราเปิดทำการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกค่ะ
อ๋อ เป็นโรงเรียนระดับมัธยมนะคะ อุ๊ย สอนมานานแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วในเรื่องของทิศทางแล้วก็วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ เป็นไปในแนวทางไหนคะคุณครู
ตอนนี้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ เราก็พยายามจัดการศึกษาบนพื้นฐานของ เอ่อ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็
อืม
เสริมสร้างคุณลักษณะของผู้เรียนให้เป็นพลเมืองโลกนะคะ แล้วก็มีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ
อืม ก็คือไม่ได้ ไม่ได้เน้นแต่เรื่องของการเรียนในห้องเรียนอย่างเดียว เรายังมี มีทักษะด้านอื่นๆให้กับนักเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างที่คุณครูบอกว่าในเรื่องของการปลูกฝังเยาวชนในเรื่องราวเกี่ยวกับแนวทางหรือแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนนี้ทางโรงเรียนค่ะ ได้ใช้วิธีการใดบ้างคะในเรื่องของการปลูกฝังเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ
ในทุกๆการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของทุกรายวิชา ทางกลุ่มบริหารวิชาการจะกำหนดให้คุณครูได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ค่ะ และในทุกๆวันศุกร์ก็จะมีชั่วโมงที่เราเรียกว่าชั่วโมงบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นร่วมศึกษาเรียนรู้และก็ถอดบทเรียนให้นักเรียน
อืม
เป็นนักเรียนที่มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงค่ะ ดังนั้นเด็กๆทุกคนเมื่อจบหลักสูตรจากโรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณสิกข์เขาก็จะเรียนรู้หลักการของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะถอดบทเรียนได้ตามแนวของการถอดบทเรียน เขาก็จะทำเป็นทุกคนค่ะ
อืม อืมค่ะอันนี้ก็คือจัดอยู่ในหลักสูตรเลยต้องเรียนกันตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมี
อืม
ค่าบูรณาการที่เราแยกเป็นกลุ่มสาระรับผิดชอบในแต่ละระดับชั้นค่ะ ก็จะเรียนกันเลยตั้งแต่ม
ค่ะ
หนึ่งถึงม หกค่ะ
ค่ะอ๋อเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกไปเลยแล้วส่วนนี้คือส่วนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้แล้วในส่วนของโรงเรียนล่ะคะคุณครูคุณครูรุ่งทิวาได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้กับพื้นที่ของโรงเรียนด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ดังนั้นตั้งแต่การนำเสนอวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเป้าประสงค์ตลอดจนหลักการทำงาน mission ในการทำงาน เป้าหมายการดำเนินงานของผู้อำนวยการ
ค่ะ
ก็จะเน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูทุกคนนะคะ ก็จะสามารถวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ของตัวเองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนค่อยๆซึมซับหลักการนี้ตั้งแต่เป็นเด็กม หนึ่ง
อืม
พอเขาจบหกอะค่ะ เราเชื่อว่าการที่เราค่อยๆซึมซับเนื้อหาความรู้หลักการเหล่านี้ไป เขาก็จะมีความรู้ที่คงทน แล้วก็นำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตจริงของเขาค่ะ
ค่ะอ่าแล้วตอนนี้นอกจากจะเป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วตอนนี้ทางโรงเรียนยังได้รับการจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานด้วยตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะคุณครูรุ่งทิวา
ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราเริ่มต้นที่จะทำเรื่องนี้กันเนี่ย เมื่อปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
อืม
โรงเรียนของเราได้ประเมินเพื่อเป็นสถานศึกษาพอเพียงก่อนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
นั้นเราก็พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ของเราในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรหรือเชิงวิชาการหรือเชิงอาชีพที่เรามีทั้งหมดตอนเริ่มต้น สิบสาม หน่วยกับ สิบสาม ศูนย์การเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เราก็เข้ารับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ ที่เราได้
อืม ค่ะ
โรงเรียนของก็เลยมีจุดเด่นเรื่องนี้ค่ะ เมื่อปี
ค่ะ
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เราได้รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะ
อืมค่ะทีนี้พอมาเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริแล้ว สิ่งที่เราได้รับการบ่มเพาะนะคะจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่เห็นว่าได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมาจากที่นั่นด้วยคุณครูคมสันคะตรงนี้เราได้มีการนำมาปรับใช้กับโรงเรียนยังไงบ้างคะ
ก็โรงเรียนของเรานะครับ ก็ได้จัดทำฐานการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ ครับ ก็มีฐานที่หลากหลายมากขึ้น เริ่มต้นด้วยฐานแรกก็คือ ฐานปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็ฐานต่อไปก็จะเป็นฐานปุ๋ยหมักนะครับ นักเรียนก็จะ คอยเก็บใบไม้หรือเศษหญ้าอะไรมากอง แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักต่อนะครับ แล้วก็
อืม
บางครั้งนะครับ ก็ทำ น้ำหมักชีวภาพบ้างนะครับ น้ำหมักชีวภาพจากหยวกกล้วยนะครับ หรือจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็มีหลากหลายทางชีวภาพ ในฐานต่อไปก็จะเป็นฐานเห็ดครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ หลังจากที่เรา เพาะเห็ดไป เราได้ผลผลิตมาแล้ว มันก็จะมีก้อนเห็ดเก่านะครับ เราก็จะเอาไปสู่ในฐานปุ๋ยหมักต่อนะครับ ก็คือเอาก้อนเห็ดเก่านะครับ มาทำเป็นปุ๋ยหมักต่อครับ ก็จะเกิดการเกื้อหนุนกันนะครับ ฐานต่อไปก็จะเป็น เลี้ยงปลาในกระชังครับ อันนี้จะเป็นปลากินพืชครับ แล้วก็ฐานเลี้ยงกบนะครับ ฐานเลี้ยงกบมีครับ แล้วก็อีกทั้งฐานไก่ไข่ครับ อันนี้ก็จะได้ไข่มาใช้ในการจำหน่ายและในการ บริโภคนะครับ
ค่ะ
ฐานเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นฐานเลี้ยงหมู จะเป็นหมูพันธุ์พื้นเมืองครับ เลี้ยงแล้วก็ผสมพันธุ์เป็นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไปนะครับ แล้วก็ฐานที่แปดจะเป็นฐานเลี้ยงไก่เนื้อครับ เลี้ยงไก่เนื้อ เลี้ยงแล้วก็นำพอมันโตได้เต็มที่นะครับ แล้วก็จะจัดจำหน่ายไม่ว่าจะให้หอพักนักเรียนหรือ บุคคลภายนอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งฐานเพาะกล้าไม้ครับ ครับ ซึ่งตอนนี้เรามีฐานอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็คาดว่าอนาคตก็จะมีฐานการเรียนรู้ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วเรื่องของกิจกรรม ฐานการเรียนรู้มีหลากหลายจริงๆ อย่างที่คุณครูคมสันบอก แล้วน้องๆก็มีความชื่นชอบในงานด้านเกษตรกรรม ตรงนี้มากน้อยขนาดไหนคะคุณครู
อันนี้ต้องตอบต้องตอบแบบนี้เลยนะครับ ว่าโรงเรียนของเรามีนักเรียนพักนอนด้วยนะครับ
อ๋อ
ทาง งานของเราก็ได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนหอพักได้ทำกิจกรรมทางการเกษตรในทุกๆเย็นของวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะครับ ก็คือหลังเลิกเรียนนะครับ นักเรียนหอพักก็จะมาทำกิจกรรมในทางด้านการเกษตรนะครับ ในวันจันทร์พุธศุกร์ครับแล้วก็ในแต่ละฐานที่ได้กล่าวไปข้างต้นก็จะมีนักเรียนหอพักนะครับ ที่มีความสนใจในแต่ละฐานก็จะคอยดูแลแต่ละฐานที่พวกเขาชื่นชอบในทุกๆ
อืม
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีการจัดสรรใครที่ชอบทำอะไรก็อาจจะไปดูแลตรงนั้นมากหน่อยแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วอย่างที่คุณครูคมสันบอกเมื่อสักครู่ว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจะมีบางส่วนเอาไปจำหน่าย บางส่วนเอาเอามาประกอบอาหาร อันนี้เป็นการประกอบอาหารกลางวันในทุกทุกวันให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนหรือเปล่าคะ
ครับในการจัดสรรผลผลิตที่เราได้มานะไม่ว่าจะเป็นผักหรือเป็นอะไร ถ้าเป็นพืชผักก็จะจัดจำหน่ายให้กับหอพักนักเรียน ซึ่งหอพักนักเรียนก็จะมีการประกอบอาหารในช่วงเย็นช่วงเช้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็สามมื้อเลยครับ ก็
อืม
มอบให้หรือจำหน่ายให้กับหอพักครับ
อืม
ถ้าเหลือจากนั้นก็จะจัดจำหน่ายให้กับคุณครูและบุคลากรในโรงเรียนครับ รวมไปถึงบุคคลภายนอกด้วยครับ
อืม ค่ะ
ยังมีอีกนะครับก็อย่างเช่นฐานเพาะกล้าไม้นะครับ
ค่ะ
เรามีเยอะเราก็นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชนใกล้เคียงกับโรงเรียนของเรานะครับ หรือผู้ปกครองนักเรียนนะครับ
เรียกว่าทั้งทั้งจำหน่ายจ่ายแจกในบริเวณรอบๆพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเรา อืม
ใช่
ดีเลยค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ หลังจากที่ได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริจากทางสำนักงานกปรแล้ว ตอนนี้ทางโรงเรียนได้วางแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่อไปยังไงบ้างคะเนี่ย
ถ้าทางโรงเรียนของเราก็ยังมีแนวทางดำเนินการ แบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะปรับปรุงดูแล เปลี่ยนแปลงให้ตามให้ทันตามยุคตามสมัยนะครับ แต่ยังคงความเป็นเกษตรผสมผสานที่มีความหลากหลายนะครับ แล้วก็หากมีผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเรียนรู้ ที่โรงเรียนของเราเราก็ยินดีที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจครับ
ค่ะ อืม ถ้าสนใจก็ไปติดต่อสอบถามที่โรงเรียนได้ไม่หวงวิชา
ไม่ห่วง
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้ฟังแล้วดีจัง เพราะว่าน้องๆเนี่ยนอกจากจะได้เรียนหนังสือแล้วนะคะ ยังยังได้รับทักษะชีวิตไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ไปต่อยอดได้ในอนาคตด้วย วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณครูรุ่งทิวาประดิษฐ์ และคุณครูคมสันโนคำจากโรงเรียนแม่ลาน้อยดุสิตนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส ร้อย ค่ะ ทาง YouTube เจ เอส ร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ รวมไปถึงทางหน้าเพจ Facebook ของสำนักงานกปรด้วย ติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ